คุณเคยรู้สึกไหม ว่าตัวเองอยู่คนเดียวมากขึ้น ไม่ค่อยอยากเข้าสังคม ไม่อยากอธิบายตัวเองให้ใครเข้าใจเหมือนแต่ก่อน โลกอาจเรียกสิ่งนี้ว่าความโดดเดี่ยว แต่พระพุทธเจ้าไม่เคยเรียกมันแบบนั้น เพราะไม่ใช่ทุกคนที่อยู่คนเดียวจะเป็นคนอาภัพ และไม่ใช่ทุกคนที่มีผู้คนรายล้อมจะเป็นคนที่มีบุญ บางคนเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่มีใคร แต่เพราะใจเขาไม่ต้องการความวุ่นวายราคาถูกอีกต่อไป บางคนถอยออกจากฝูงชน ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะเขาเริ่มเห็นความจริงของโลกเร็วกว่าใครหลายคน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า ผู้ใดอยู่ผู้เดียวได้ ผู้นั้นมิได้โดดเดี่ยว แต่คือผู้มีที่พึ่งอยู่ในตนเอง ถ้าวันนี้คุณกำลังใช้ชีวิตเงียบลง มีเพื่อนน้อยลง พูดน้อยลง แต่ใจกลับนิ่ง ลึกและสงบมากขึ้น บางที คุณอาจไม่ใช่คนที่โลกทอดทิ้ง แต่เป็นคนที่บุญกำลังพาออกจากความวุ่นวาย คลิปนี้จะพาคุณมองความโดดเดี่ยวในมุมใหม่ สัญญาณของคนที่ดูเหมือนอยู่ลำพัง แต่แท้จริงแล้ว เขาคือคนที่มีบุญใหญ่ เงียบ ลึก และสูง ในแบบที่โลกไม่เคยสังเกตเห็น ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้ตรงกับใจ ฟังต่อให้จบ เพราะบางสัญญาณอาจกำลังบอกคุณว่า คุณเดินมาถูกทางแล้ว ข้อที่ 1 เขาอยู่คนเดียวได้โดยไม่รู้สึกขาดอะไร คนส่วนใหญ่กลัวการอยู่คนเดียว ไม่ใช่เพราะไม่มีใคร แต่เพราะไม่อยากเผชิญหน้ากับเสียงในใจของตัวเอง หลายคนต้องเปิดเสียงไว้ตลอด ต้องมีคนคุย ต้องมีใครอยู่ข้างๆ ไม่ใช่เพราะรักสังคม แต่เพราะความเงียบทำให้เขาเห็นความว่างในใจตัวเอง แต่คนที่ดูเหมือนโดดเดี่ยว ทั้งที่ความจริงแล้ว เขาอยู่คนเดียวได้อย่างสงบ คนแบบนี้ไม่ธรรมดา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คำสอนนี้ไม่ได้หมายความว่า เราต้องตัดขาดจากโลก แต่หมายถึงใจของเราไม่ต้องพึ่งใครเพื่ออยู่ได้ คนที่มีบุญลึกจะค่อยๆพัฒนาจุดนี้โดยไม่รู้ตัว เขาเริ่มไม่ดิ้นรน ไม่หาคนมาเติมเต็มช่องว่าง ไม่เอาความสุขไปฝากไว้กับใคร เขาอยู่กับตัวเองได้ เพราะเขาไม่หนีตัวเอง เขาเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง รับรู้ความเหงาโดยไม่ต่อต้าน เห็นความคิดโดยไม่จมไปกับมัน และปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไปอย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือทักษะทางใจที่ไม่ได้เกิดจากการอ่านหนังสือ แต่เกิดจากการผ่านชีวิต หลายคนมีเพื่อนเต็มไปหมด แต่กลับว่างเปล่าข้างใน ในขณะที่คนบางคนนั่งอยู่ลำพัง แต่ใจกลับเต็มและนิ่ง ความอยู่คนเดียวของเขาจึงไม่ใช่ความขาด แต่คือความพอ เขาไม่ต้องมีใครตลอดเวลาเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองมีค่า เพราะเขารู้คุณค่าของตัวเองจากภายใน พระพุทธเจ้าสอนให้เราเห็นว่า คนที่อยู่คนเดียวได้ คือคนที่พ้นจากการเป็นทาสของอารมณ์ และคนแบบนี้ ต่อให้โลกทั้งใบเงียบลง เขาก็ยังยืนอยู่ได้อย่างสงบและมั่นคง
ข้อที่ 2 เขาไม่อินกับสังคมที่วุ่นวายโดยไม่จำเป็น คนจำนวนมากไม่ได้รักการเข้าสังคม แต่กลัวการถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง จึงยอมอยู่ในวงสนทนาที่ไม่ได้เติมใจ ยอมฟังเรื่องที่ไม่ได้พัฒนาอะไร ยอมหัวเราะกับเรื่องที่ลึกๆแล้วไม่ศรัทธา เพียงเพื่อไม่ให้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีที่ยืน แต่คนที่ดูเหมือนโดดเดี่ยว กลับค่อยๆ ถอยออกจากสังคมแบบนั้น ไม่ใช่เพราะเขาเกลียดผู้คน แต่เพราะใจเขาเริ่มแพ้ความวุ่นวาย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า คบคนพาลพาลพาไปหาภัย คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปสู่ความเจริญ คำว่าพาลในทางธรรมไม่ได้หมายถึงคนเลวเสมอไป แต่หมายถึงคนที่ทำให้ใจเราฟุ้ง กระเพื่อมและตกต่ำ คนมีบุญลึกจะเริ่มสังเกตตัวเองว่า หลังจากเจอบางกลุ่ม ใจเขาหนักขึ้น เหนื่อยขึ้น ฟุ้งขึ้น และสงบน้อยลง เขาจึงเลือกถอย เลือกเงียบ เลือกไม่ร่วมวงโดยไม่ต้องประกาศตัว นี่ไม่ใช่ความหยิ่ง แต่คือสติที่ตื่นแล้ว คนแบบนี้ไม่อินกับการนินทา การแข่งอวด การพูดซ้ำเรื่องเดิมที่ไม่พาใจไปไหน เขาไม่สนุกกับการทำลายใคร เพื่อให้ตัวเองดูเหนือกว่า และไม่อยากแลกความสงบกับความสนุกชั่วคราว พระพุทธเจ้าสอนว่า ความสงบเป็นสุขอย่างยิ่ง คนที่เริ่มเห็นคุณค่าของความสงบ จะเริ่มเลือกสังคมด้วยคุณภาพไม่ใช่จำนวน เขาอาจมีเพื่อนน้อย แต่เป็นเพื่อนที่พูดแล้วใจไม่ต่ำ อยู่แล้วไม่ต้องป้องกันตัว เงียบด้วยกันได้โดยไม่อึดอัด โลกอาจมองว่าเขาแปลกเพราะไม่เหมือนใคร แต่ในทางธรรม เขากำลังรักษากรรมดีของตัวเอง เพราะทุกคำพูด ทุกพลังงาน ทุกวงสนทนา ล้วนทิ้งร่องรอยไว้ในใจ และคนที่มีบุญจริง จะไม่ปล่อยให้ใจตัวเอง ถูกใช้ไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป ข้อที่ 3 เขาพูดน้อย แต่คำพูดมีน้ำหนัก ในโลกที่ทุกคนแย่งกันพูด แย่งกันอธิบาย แย่งกันแสดงความคิด คนที่พูดน้อยมักถูกเข้าใจผิดว่า ไม่มีอะไรจะพูด ไม่เก่ง หรือไม่กล้าแสดงออก แต่ในทางธรรม ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า มันคือพื้นที่ของปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าคำพูดที่ไม่พูด ดีกว่าคำพูดที่พูดแล้วไม่เกิดประโยชน์ คนที่ดูเหมือนโดดเดี่ยว แต่มีบุญลึก มักเลือกจะเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่รู้ แต่เพราะเขารู้ว่าไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่อง เขาไม่รีบแทรก ไม่รีบแสดงความเห็น ไม่รีบพิสูจน์ว่าตัวเองฉลาด เพราะเขาเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ปัญญาที่แท้ไม่ต้องแข่งกับใคร เขาฟังมากกว่าพูด สังเกตมากกว่าสรุป และรอจังหวะที่คำพูดนั้นจำเป็นจริง ๆ เมื่อเขาพูดคำพูดของเขามักสั้น ตรง ไม่หวือหวา แต่กระทบใจ เพราะมันออกมาจากการกลั่นกรอง ไม่ใช่อารมณ์ คนแบบนี้ไม่ใช้คำพูดเพื่อเอาชนะใคร ไม่ใช้คำพูดเพื่อยกตัวเอง และไม่ใช้คำพูดเพื่อทำลายใคร พระพุทธเจ้าสอนเรื่องวาจาสุจริต คือพูดจริง พูดให้เกิดประโยชน์ พูดถูกการ พูดด้วยเมตตา คนที่มีบุญจะค่อยๆ ฝึกสิ่งนี้โดยไม่รู้ตัว เขาจึงไม่พูดตอนโกรธ ไม่พูดเพราะอยากเด่น และไม่พูดเพื่อเอาชนะการโต้เถียง โลกอาจชอบคนพูดเก่ง แต่ชีวิตระยะยาวจะเคารพคนที่พูดเป็น และบ่อยครั้ง คนที่พูดน้อยที่สุดในห้อง กลับเป็นคนที่ทุกคนตั้งใจฟังมากที่สุดเมื่อเขาเอ่ยปาก ความเงียบของเขาไม่ใช่ความกลัว แต่คือความมั่นคงภายใน และนั่นคือสัญญาณของคนที่มีบุญลึกมากกว่าที่โลกมองเห็น
ข้อที่ 4 เขาไม่ดิ้นรนให้ใครรัก หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คนส่วนใหญ่ต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่บั่นทอนใจ คือความกลัวว่าจะไม่เป็นที่รัก กลัวถูกลืม กลัวไม่มีคุณค่า กลัวถูกทิ้งไว้ข้างหลัง จึงยอมฝืน ยอมลดตัว ยอมเงียบในเรื่องที่ควรพูด และยอมเจ็บในเรื่องที่ไม่ควรทน แต่คนที่ดูเหมือนโดดเดี่ยว แต่มีบุญลึก ค่อยๆ หลุดออกจากวงจรนี้ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ต้องการความรัก แต่เพราะเขาไม่ยอมแลกศักดิ์ศรีของใจกับการถูกรักแบบมีเงื่อนไข พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดไม่หวัง ผู้นั้นไม่ทุกข์ คนแบบนี้ไม่วิ่งไล่ ไม่ง้อ ไม่พยายามเอาใจเพื่อให้ใครสักคนอยู่ เขาเข้าใจว่า ความรักที่ต้องฝืนไม่ใช่ความรัก แต่คือภาระ เขายอมอยู่คนเดียว ดีกว่าอยู่กับคนที่ทำให้เขาต้องคอยระวังคำพูด ต้องกดความรู้สึก และต้องลดคุณค่าของตัวเองลงเรื่อยๆ นี่ไม่ใช่ความหยิ่ง แต่คือปัญญาที่เห็นคุณค่าของใจตนเอง พระพุทธเจ้าสอนว่า การยึดติดเป็นรากของทุกข์ คนที่มีบุญจะเริ่มปล่อยการยึดติดในรูปแบบที่โลกเรียกว่า ความคาดหวังจากผู้อื่น เขาไม่ได้ปิดใจ แต่เปิดใจให้ถูกคน ไม่ได้ปฏิเสธความรัก แต่ไม่รับความรักที่แลกมาด้วยความเจ็บ โลกอาจมองว่าเขาอยู่ยาก เพราะไม่เอาใจ ไม่ตาม ไม่ฝืนยิ้ม แต่ในความเป็นจริง เขากำลังใช้ชีวิตอย่างคนที่ไม่ยอมทรยศตัวเอง และนั่นคือสัญญาณสำคัญของคนที่ ต่อให้ดูโดดเดี่ยว แต่มีบุญใหญ่ เพราะใจของเขาไม่ตกเป็นทาสของใครอีกต่อไป ข้อที่ 5 เขาไม่กลัวการถูกลืม ในยุคที่ทุกคนพยายามถูกมองเห็น พยายามมีตัวตน พยายามให้คนจำได้ คนที่ไม่แสดงตัวมักถูกมองว่าไม่มีค่า หรือไม่มีอะไรพิเศษ แต่ในทางธรรม ความไม่ต้องการการยอมรับ ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ มันคือการสละอัตตา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ชื่อเสียงและความสรรเสริญเป็นของไม่เที่ยง ผู้ยึดถือย่อมเป็นทุกข์ คนที่ดูเหมือนโดดเดี่ยว แต่มีบุญลึก จึงไม่กลัวการไม่ถูกพูดถึง ไม่กลัวการเงียบหาย และไม่กลัวการไม่มีใครจำ เขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า การที่ไม่มีใครพูดถึง ไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีความหมาย เพราะคุณค่าที่แท้ไม่ได้เกิดจากจำนวนคนที่รู้จักเรา แต่เกิดจากคุณภาพของใจที่เราใช้ชีวิตอยู่กับมันทุกวัน คนแบบนี้ไม่โพสต์เพื่อพิสูจน์ ไม่อวดเพื่อยืนยันตัวตน และไม่ต้องการเสียงปรบมือเพื่อรู้สึกว่าตัวเองมีค่า เขาทำดีเพราะมันถูกต้อง ไม่ใช่เพราะอยากได้คำชม พระพุทธเจ้าสอนให้ทำบุญโดยไม่ยึดผล ไม่หวังการตอบแทน ไม่หวังการจดจำ คนที่มีบุญลึกจะค่อยๆเข้าใจจุดนี้ และปล่อยความอยากถูกยอมรับออกจากใจ เขาจึงอยู่ได้แม้ไม่มีใครเห็น เดินต่อได้แม้ไม่มีใครปรบมือ โลกอาจจำชื่อคนดัง แต่กรรมจะจำคนที่ทำดีโดยไม่ต้องประกาศ ความเงียบของเขาจึงไม่ใช่ความหายไป แต่คือการยืนอยู่เหนืออัตตา และนั่นคือสัญญาณชัดของคนที่ดูเหมือนโดดเดี่ยว แต่แท้จริงแล้วมีบุญใหญ่ ในแบบที่โลกไม่เข้าใจ
ข้อที่ 6 เขามีเมตตาแต่ไม่ปล่อยให้ใครเหยียบใจ คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่า ความเมตตาเท่ากับความยอม ความใจดีเท่ากับความอ่อนแอ จึงใช้ความดีของคนอื่นเป็นบันไดให้ตัวเองได้เปรียบ ใช้ความเงียบของคนหนึ่งเป็นพื้นที่เหยียบย่ำ แต่คนที่ดูเหมือนโดดเดี่ยว แต่มีบุญลึกไม่เป็นเช่นนั้น เขาเมตตาเพราะเข้าใจทุกข์ของคน แต่เขาไม่ยอมให้ความเมตตากลายเป็นเครื่องมือทำร้ายใจตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า เมตตาต้องประกอบด้วยปัญญา หากไร้ปัญญา เมตตานั้นย่อมพาไปสู่ทุกข์
คนแบบนี้ไม่โกรธง่าย ไม่อาฆาต และไม่คิดร้ายกับใคร แต่ในขณะเดียวกัน เขารู้จักคำว่าพอ รู้จักคำว่าขอบเขต และรู้ว่าใครควรเข้าใกล้ ใครควรถอยออกมา เขาไม่ด่ากลับ ไม่เอาคืน และไม่แก้แค้น เขาเลือกถอย ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะไม่อยากลดใจตัวเองลงไปอยู่ระดับเดียวกับความหยาบ การถอยของเขาจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการรักษาใจ พระพุทธเจ้าสอนว่า การไม่เบียดเบียน เริ่มจากการไม่ปล่อยให้ใจตนเองถูกเบียดเบียนซ้ำๆ คนมีบุญลึกจึงไม่จำเป็นต้องอยู่ทุกที่ ไม่ต้องรักษาทุกความสัมพันธ์ และไม่ต้องอธิบายกับทุกคน เขายอมอยู่คนเดียว ดีกว่าอยู่ในที่ที่ต้องฝืนเมตตาจนใจแหลกสลาย โลกอาจมองว่าเขาเย็นชา เพราะไม่ยอม ไม่ทน ไม่ฝืน แต่ในทางธรรม เขากำลังใช้เมตตาที่สูงกว่า คือเมตตาต่อตัวเอง และนั่นคือสัญญาณชัดเจนของคนที่ดูเหมือนโดดเดี่ยว แต่แท้จริงแล้วมีบุญใหญ่ เพราะเขาไม่ยอมให้ความดีของตนกลายเป็นบาปต่อตัวเอง ข้อที่ 7 เขาเข้าใจความไม่เที่ยงเร็วกว่าคนอื่น คนจำนวนมากเจ็บซ้ำไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ร้าย แต่เพราะไม่ยอมรับความจริงของโลก ยึดคำพูดเดิม ยึดความรู้สึกเดิม ยึดภาพของคนที่เคยเป็นไว้แน่น ทั้งที่โลกเดินไปแล้ว แต่คนที่ดูเหมือนโดดเดี่ยว กลับค่อยๆเห็นบางอย่างก่อนคนอื่น เขาเห็นว่า คนเปลี่ยน ใจเปลี่ยน ความสัมพันธ์เปลี่ยน แม้แต่ตัวเราเองก็ไม่เหมือนเดิมทุกวัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ผู้เห็นด้วยปัญญาย่อมคลายความยึดมั่น คนมีบุญลึกจึงไม่หลงอยู่กับคำว่าตลอดไป เหมือนเดิมเสมอ หรือจะไม่เปลี่ยนใจ เขาไม่ได้มองโลกในแง่ร้าย แต่มองโลกตามความเป็นจริง เขารักโดยไม่ผูก ผูกพันโดยไม่ยึด และอยู่โดยไม่คาดหวังเกินเหตุ เมื่อสิ่งใดเปลี่ยน เขาเสียใจแต่ไม่แตกสลาย เพราะเขาไม่ได้เอาชีวิตไปฝากไว้กับความไม่เที่ยง นี่คือเหตุผลที่คนแบบนี้มักถอยออกมาอยู่เงียบๆ ไม่ใช่เพราะเขาเย็นชา แต่เพราะเขาเข้าใจโลกเร็วกว่าคนส่วนใหญ่ พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกข์เกิดจากการยึด ไม่ใช่จากการสูญเสีย คนที่มีบุญจึงเริ่มปล่อยก่อนที่โลกจะบังคับให้ปล่อย เขาไม่รอให้เจ็บจนพัง ไม่รอให้เสียจนหมด และไม่รอให้ใจแตกสลายแล้วค่อยเข้าใจธรรม เขาเข้าใจตั้งแต่ยังมี และนั่นทำให้เขาดูเหมือนห่าง ดูเหมือนเดี่ยว ดูเหมือนไม่อิน แต่ความจริงคือ เขาไม่หลง และนั่นคือสัญญาณของคนที่แม้จะอยู่คนเดียว แต่ใจกลับมั่นคงและสูงขึ้นทุกวัน
ข้อที่ 8 เขาเรียนรู้จากความเงียบมากกว่าคำพูดของใคร คนส่วนใหญ่กลัวความเงียบ เพราะความเงียบทำให้เห็นใจตัวเอง และบางครั้งก็สะท้อนความจริงที่เจ็บปวด แต่คนที่ดูเหมือนโดดเดี่ยว แต่มีบุญลึก กลับเข้าใจว่า ความเงียบคือครูที่ดีที่สุด ในความเงียบ เขาได้ฟังเสียงตัวเอง เสียงความคิด เสียงความรู้สึก และได้เรียนรู้ความจริงของใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภาวนาในความเงียบเป็นหนทางสู่ปัญญา คนแบบนี้ไม่จำเป็นต้องพูดทุกเรื่อง ไม่ต้องรีบแชร์ทุกความรู้สึก และไม่ต้องยืนยันตัวเองกับใคร เขาใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ทำความเข้าใจอารมณ์ สังเกตความคิด และเรียนรู้จากทุกความเจ็บ ทุกความสุข ความเงียบของเขาจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นพื้นที่สร้างสติและปัญญา และเพราะเรียนรู้จากความเงียบ เขาจึงตัดสินใจได้ดีขึ้น ไม่ถูกความโกรธครอบงำ ไม่ถูกความโลภดึงไป และไม่ถูกความเศร้าทำให้ใจสลาย โลกอาจมองว่าเขาเงียบ แต่ความจริงทุกความเงียบของเขาเต็มไปด้วยพลังและปัญญา นี่คือสัญญาณของคนที่ แม้ดูเหมือนโดดเดี่ยว แต่แท้จริงแล้ว มีบุญลึก และเข้าใจชีวิตมากกว่าคนส่วนใหญ่ ข้อที่ 9 เขาไม่โทษใคร แม้จะเจ็บลึก คนจำนวนมาก เมื่อเจ็บจะต้องหาผู้ร้าย เพื่อให้ใจตัวเองมีที่ระบาย ใครสักคนต้องผิด ใครสักคนต้องรับกรรม เพื่อให้ความเจ็บของตัวเองดูมีเหตุผล แต่คนที่ดูเหมือนโดดเดี่ยว แต่มีบุญลึก กลับเลือกเส้นทางที่ยากกว่า เขาไม่โทษใคร ไม่ใช่เพราะเขาไม่เจ็บ แต่เพราะเขาไม่อยากเพิ่มทุกข์ให้ใจตัวเอง เพราะพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า การโกรธผู้อื่นก็เหมือนจับถ่านไฟไว้ในมือ หวังจะขว้างใส่เขา แต่ผู้ที่ถูกเผาคือเราเอง คนแบบนี้เคยถูกทำร้าย เคยถูกทรยศ เคยถูกเข้าใจผิด และเคยเจ็บในแบบที่พูดออกมาเป็นคำไม่ได้ แต่แทนที่เขาจะจมอยู่กับความคับแค้น เขากลับถามตัวเองว่า บทเรียนของเรื่องนี้คืออะไร
เขาไม่ปฏิเสธความรู้สึก แต่ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกกลายเป็นตัวควบคุมชีวิต เขาอนุญาตให้ตัวเองเสียใจ แต่ไม่อนุญาตให้ตัวเองจมอยู่กับความแค้น พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกสิ่งเกิดจากเหตุปัจจัย เมื่อเข้าใจเหตุ ใจจะคลายจากการโทษ คนที่มีบุญจะเริ่มเห็นว่า บางเรื่องไม่มีใครผิด มีแค่คนที่ยังไม่พร้อม และสถานการณ์ที่ยังไม่ถึงเวลา เขาจึงเลือกให้อภัย ไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อปลดโซ่ตรวนออกจากใจตัวเอง การไม่โทษใครไม่ได้ทำให้เขาอ่อนแอ แต่ทำให้เขาเป็นอิสระ อิสระจากอดีต อิสระจากความค้างคา และอิสระจากการต้องแบกเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า โลกอาจไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมา เพราะเขาไม่เล่า ไม่ฟ้อง และไม่ประกาศความเจ็บปวด แต่ในทางธรรม การที่คนหนึ่งเจ็บลึกแล้วยังไม่โทษใคร คือบุญที่ใหญ่และสูงมาก และนั่นคือเหตุผลที่ แม้เขาจะดูเหมือนเดินลำพัง แต่ทุกก้าวของเขากลับเบากว่า และมั่นคงกว่าคนที่ยังแบกความโกรธไว้เต็มใจ
ข้อที่ 10 เขาเข้าใจคุณค่าของเวลา และไม่เสียเวลาไปกับสิ่งไร้ค่า คนส่วนใหญ่เสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญ การวิ่งตามคำยอมรับจากคนอื่น การอวดตัวเพื่อให้คนจำ การทะเลาะเรื่องเล็กน้อย หรือความสัมพันธ์ที่ทำให้ใจฟุ้ง พวกเขาอาจมองว่าเวลายังมีเหลือ แต่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ชีวิตทั้งหลายเป็นอนิจจัง เวลาไม่รอใคร คนที่ดูเหมือนโดดเดี่ยว แต่มีบุญลึก จะเริ่มเลือกใช้เวลาอย่างชาญฉลาด เขาไม่ใช้ชีวิตเพื่อเอาใจใคร ไม่ลงทุนเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ และไม่พยายามทำให้ใครพอใจเกินจำเป็น เขาเข้าใจว่า ทุกนาทีที่เสียไปกับสิ่งไร้ค่า คือความสุขที่ถูกพรากออกไป คนแบบนี้จะให้เวลากับสิ่งที่สร้างประโยชน์จริงๆ กับคนที่เข้าใจค่าเวลาเหมือนกัน และกับตัวเอง พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสติและความไม่ประมาท คนที่มีบุญลึกจึงรู้จักความหมายของเวลามากกว่าคนที่ยุ่งอยู่ตลอดเวลา เขาไม่วิ่งตามเสียงดัง ไม่แข่งเพื่อเป็นที่หนึ่ง และไม่เสียเวลาไปกับคนที่ไม่เห็นค่าเขา โลกอาจมองว่าเขาอยู่เงียบ ไม่ทำอะไร แต่จริงๆ แล้ว ทุกนาทีของเขาเต็มไปด้วยการฝึกใจ การคิดอย่างมีสติ และการสร้างความสงบให้ชีวิต นี่คือเหตุผลที่คนแบบนี้ แม้ดูเหมือนโดดเดี่ยว แต่จริงๆ แล้ว ชีวิตเขามีคุณค่าและบุญลึก มากกว่าผู้คนที่วิ่งวุ่นทั้งวัน แต่ใจว่างเปล่า และนั่นคือสัญญาณชัดเจนของผู้ที่เข้าใจชีวิต เข้าใจตัวเอง และเดินบนเส้นทางแห่งบุญใหญ่อย่างมั่นคง
คนที่ดูเหมือนโดดเดี่ยว ไม่ได้หมายความว่าเขาอาภัพหรือชีวิตขาดสิ่งดี แต่ในความเงียบของเขากลับซ่อนบุญใหญ่ที่โลกไม่เคยเห็น เขาอยู่คนเดียวได้โดยไม่ขาดอะไร เพราะใจของเขาเป็นที่พึ่งแห่งตนเอง ไม่ต้องพึ่งใครเพื่อเติมเต็ม ไม่ดิ้นรนเพื่อให้คนอื่นยอมรับ เขาไม่อินกับสังคมที่วุ่นวาย เพราะเลือกคุณภาพของความสัมพันธ์มากกว่าปริมาณของคนรอบตัว ไม่เอาตัวเองไปเหนื่อยกับเรื่องไร้สาระ เขาพูดน้อย แต่คำพูดของเขามีน้ำหนัก ทุกคำออกจากปัญญา ทุกคำไม่ฟุ้งเฟ้อ และทุกคำสร้างผลดีต่อใจผู้อื่นและใจตนเอง เขาไม่ดิ้นรนให้ใครรัก ไม่ยอมแลกความสงบของใจกับความรักที่มีเงื่อนไข และไม่กลัวการอยู่คนเดียว เพราะเขาเข้าใจคุณค่าของใจตนเอง เขาไม่กลัวการถูกลืม และไม่เอาชีวิตไปผูกกับเสียงของโลก ทุกการกระทำดีเกิดจากใจ ไม่ใช่เพื่อคำชม เขามีเมตตา แต่ไม่ปล่อยให้ใครเหยียบใจ รู้จักขอบเขต และใช้ปัญญาในการเมตตา เพื่อไม่ให้ใจถูกทำร้ายซ้ำ เขาเข้าใจความไม่เที่ยงของชีวิต รู้ว่าคนเปลี่ยน ความสัมพันธ์เปลี่ยน และตัวเองก็เปลี่ยน เขาไม่จมอยู่กับอดีต แต่เรียนรู้และปล่อยทุกสิ่งไปอย่างเป็นธรรม เขาไม่โทษใคร แม้จะเจ็บลึก เพราะเข้าใจว่าการโกรธคือการเผาตัวเอง และทุกความเจ็บคือบทเรียนที่ทำให้ใจสูงขึ้น เขาเข้าใจคุณค่าของเวลา ไม่เสียเวลาไปกับสิ่งไร้ค่า ไม่วิ่งตามคนไม่เห็นค่า และใช้ชีวิตอย่างมีสติและคุณค่าในทุกนาที เมื่อรวมทั้งหมด สัญญาณของคนโดดเดี่ยวเหล่านี้ ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณของบุญใหญ่ ความสงบและปัญญาที่สูงลึก คนแบบนี้แม้โลกไม่สังเกต แม้ไม่มีใครยกย่อง ก็ยังเดินทางบนเส้นทางที่ถูกต้อง ด้วยใจที่มั่นคง สงบ และสูงขึ้นทุกวัน เพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า ความสงบภายในและความพึ่งตนเองคือบุญที่ใหญ่ที่สุด และคนที่เข้าใจจุดนี้ คือคนที่แม้โดดเดี่ยว แต่แท้จริงแล้ว มีชีวิตเต็มไปด้วยบุญใหญ่ที่โลกไม่เคยรู้